เผยโฉมหน้านักแสดงเสียบแทนเดอะร็อคใน Fast&Furious 10 มีรายงานว่าเจสัน โมโมอา นักแสดงจาก Aquaman กำลังเจรจาเพื่อแสดงใน Fast&Furious 10 งานนี้เขาจะแสดงเป็นหนึ่งในตัวร้ายหลักของเรื่องนั่นเอง ในฮอลลีวูดรีพอร์เตอร์เปิดเผยว่าเจสันอยู่ในระหว่างการเจรจาขั้นสุดท้ายเพื่อเข้าร่วมทีม Fast&Furious 10 แม้ว่าแหล่งข่าวจะทราบว่ารายละเอียดพล็อตเรื่องนั้นอยู่ภายใต้การสรุปในภาคต่อ แต่คำพูดก็คือดาราของ Aquaman กำลังจับตามองหนึ่งในบทบาทวายร้ายในภาพยนตร์ มีรายงานว่าการผลิต Fast&Furious 10 นั้นจะดำเนินรายการในฤดูใบไม้ผลินี้นั่นเอง เดิมที Fast&Furious 10 มีกำหนดเริ่มสร้างในปี 2020 ซึ่งมีคริส มอร์แกน นักเขียนจะกลับมารับหน้าที่เขียนบท แต่ได้ถูกเลื่อนกำหนดการถ่ายออกไป เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเอง โดยจะเริ่มถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลิปี 2022 นี้ และมีกำหนดฉายในเดือนพฤษภาคม 2023 นั่นเอง ซึ่งหากเจสันรับบทวายร้าย Fast&Furious 10 จะเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี ที่นักแสดงทำหน้าที่เป็นศัตรูในภาพยนตร์ตั้งแต่ปี 2017 เรื่อง Once Upon a Time in Venice และ The Bad Batch หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ